มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ภูมะเขือถูกยึดคืนได้ทั้งหมด ปักธงชาติไทย ร้องเพลงชาติให้กึกก้อง เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ 26 กรกฎาคม 2568 สถานการณ์ความรุนแรง บริเวณชายแดนไทยกัมพูชายังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 โดยที่ภูมะเขือ หลังทหารไทยเข้ายึดได้แล้วนะคะ เมื่อเวลา 18 นาฬิกา 50 นาที วันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมา แต่ว่าต่อมายังมีการปะทะจากการโจมตีระยะไกลของกัมพูชา และกะเช้ายังไม่ถูกทำลายค่ะ ต่อมานะคะ 3 นาฬิกา 30 นาทีเพจกองทัพบก ทันกระแสรายงานว่ากัมพูชาเปิดฉากโจมตีภูมะเขือ ล่าสุด 8 นาฬิกา 42 นาทีเพจกองทัพบก ทันกระแสรายงานอีกว่าภูมะเขือยึดได้แล้ว ปักธงชาติไทย ร้องเพลงชาติให้กึกก้อง เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ